สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Araya Issanapong ชั้นม.6/2 เลขที่36ค่ะ อุปสรรคของเราในการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเราจะติดขัดค่ะ ไม่เข้าใจหรือว่าอ่านไม่เข้าใจความหมายแล้วเราก็เลยจะไม่ชอบค่ะดังนั้นนะคะ พวกเราก็เลยมีวิธีการที่จะมาทำให้เดาความหมายได้ค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการเดาความหมายค่ะ การเดาความหมายนะคะ ก็คือถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆสมมติว่าเราติดขัดตรงไหนนะคะเราก็ให้ข้ามตรงนั้นไปก่อนแล้วก็อ่านจนจบบทความหรือประโยคนั้นนะคะแล้วก็จะให้เราเข้าใจข้อความนั้นได้ค่ะ ต่อมานะคะ วิธีกำหนดความหมายของคำโดยใช้ข้อความเชิงเสนอแนะค่ะ ก็คือเราจะหาความหมายของคำนั้น โดยใช้วิธีการต่างๆ เป็นแบบ อย่างเช่นนะคะ1นะคะ การใช้บริบทหรือ context clue ค่ะ2นะคะ การใช้คำนิยามหรือ definition ค่ะ3ค่ะ การใช้ประสบการณ์หรือ experience ค่ะ 4 การเปรียบเหมือนเปรียบต่าง comparison and contrast ค่ะ 5 นะคะ การใช้คำพ้องหรือ synonym ค่ะ 6 ค่ะ การสรุปความหรือ summary ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวปวีณา ภูสัตตา ชั้นม.6/2 เลขที่ 17 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องวิธีวิเคราะห์โครงสร้างของคำค่ะ คำนะคะก็จะแบ่งเป็น 3 ประเภทค่ะ ก็คือ 1. คำผสม คำผสมนี่ก็คือคำที่ประกอบด้วยรากคำตั้งแต่ 2 คำขึ้นไป แล้วมีความหมายใหม่เฉพาะค่ะ อย่างเช่นคำว่า newspaper โดยปกตินี่คำว่า news แปลว่าข่าว ส่วนคำว่า paper แปลว่ากระดาษ แต่เมื่อนำมารวมกันจะแปลว่าหนังสือพิมพ์ค่ะ ส่วนคำประเภทที่ 2 นะคะก็คือ อุปสรรคและปัจจัยคำอุปสรรคนะคะก็คือคำที่เติมหน้ารากคำและทำให้ความหมายของคำนั้นเปลี่ยนไปค่ะ อุปสรรคนี้ก็อย่างเช่นคำว่า anti anti คำว่า anti นะคะจะมีความหมายไปเป็นแบบต่อต้านตรงข้ามนะคะก็ยกตัวอย่างคำก็อย่างเช่นคำว่า anti social ค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัย ปัจจัยคือคำที่เติมหลังรากคำและทำให้หน้าที่ของคำนั้นเปลี่ยนไปค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 6 อย่างนะคะ คืออันแรก ปัจจัยที่ทำให้กริยาเป็นนามค่ะก็เช่นคำว่า al al ซึ่งจะเปลี่ยนคำว่า propose เป็น proposal ค่ะ ต่อไปนะคะอันที่ 2 ปัจจัยที่ทำให้คุณศัพท์เป็นนามก็อย่างเช่นคำว่า ity ity จะเปลี่ยนคำว่า active เป็น activity ค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่ 3 คือปัจจัยที่ทำให้นามเป็นคุณศัพท์คืออย่างเช่นคำว่า ish จะ ish จะเปลี่ยนคำว่า self เป็น selfish ค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยอันที่ 4 ปัจจัยที่ทำให้กริยาเป็นคุณศัพท์นะคะก็อย่างเช่นคำว่า ive ive จะเปลี่ยนคำว่า create เป็น creative ค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่ 5 เป็นปัจจัยที่ทำให้คุณศัพท์เป็นกริยาวิเศษก็เช่นคำว่า ly ly จะเปลี่ยนคำว่า quick เป็น quickly ค่ะ ปัจจัยอันสุดท้ายนะคะก็คือปัจจัยที่ทำให้คุณศัพท์เป็นกริยานะคะก็อย่างเช่นคำว่า Ize ize จะเปลี่ยนคำว่า civil เป็น civilize ค่ะ ต่อไปนะคะคำประเภทที่ 3 ก็คือรากคำรากคำนี้ก็คือ root word นะคะ ตัวอย่างของรากคำก็อย่างเช่นคำว่า tax tax คำว่า tax นะคะ จะมีความหมายไปในทางที่เป็น arrange เป็นการจัดหมวดหมู่ค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีรากคำนี้นะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า taxonomy ซึ่ง taxonomy เนี่ยนะคะ แปลว่า วิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัทวรรณ วงศ์ศิรินะคะ ชั้นม.6/2 เลขที่ 24 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการใช้เครื่องหมายวรรคตอนค่ะหนึ่งนะคะก็คือเครื่องหมายจุดคู่หรือเครื่องหมายโคลอน จะใช้เน้นเพื่อให้ทราบว่าข้อความที่ตามมาเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะสองนะคะคือเครื่องหมายขีดยาวหรือเครื่องหมายแดชจะใช้ในการคั่นไว้หน้าและหลังข้อความหรือประโยค โดยจะแยกรายละเอียดออกจากใจความสำคัญค่ะสามนะคะคือเครื่องหมายวงเล็บนะคะลิขิตหรือ parenthesis จะใช้ในการกั้นแยกข้อความหรือประโยคที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะผู้เขียนเพียงต้องการเพื่อที่จะเสริมรายละเอียดเข้าไปเท่านั้นค่ะสี่นะคะคือเครื่องหมายคำพูดหรืออัญประกาศ quotation mark นะคะก็จะใช้ในการคร่อมส่วนของคำพูดความคิดหรือข้อความที่ต้องการให้สังเกตเห็นเน้นหรือยกมาอ้างอิงค่ะ5นะคะเครื่องหมายละหรือ ellipsis นะคะจะทำให้เราทราบว่าข้อความที่ยกมาเนี่ยเป็นข้อความที่ยกมาจากข้อความอื่น ซึ่งจะไม่ค่อยมีความสำคัญมากเท่าไหร่ค่ะ6นะคะคือเครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมานะคะจะใช้ในการแบ่งคั่นข้อความที่ยาวๆให้สั้นลงเพื่อที่เราจะได้เข้าใจในการอ่านมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอเวอรีมุกตานนท์เลขที่ 40 ค่ะ ก็จะพูดเรื่องการใช้พจนานุกรมนะคะ การใช้พจนานุกรมก็คือในกรณีที่เราเดาศัพท์แล้วไม่ได้เลย ก็ต้องเปิดพจนานุกรมค่ะ เพราะว่าพจนานุกรมนะคะ นอกจากจะมีความหมายของศัพท์แล้ว เราก็จะเห็นการสะกด การออกเสียง แล้วก็ความหมายอื่นๆของคำศัพท์คำนั้นด้วยค่ะ แล้วก็จะมีตัวอย่างการใช้หรือว่า synonym กับ antonym ของมันคำนั้นด้วยนะคะ ซึ่งไปเจอในตัวอย่างได้ต่อไปนี้นะคะ
Are you ready?
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหล ฮัลโหล